สวัสดีครับ ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับเข้าสู่ช่อง gofy hardgay ครับ กับคลิปเรื่องสั้นขยันเล่าครับ กับคลิปที่เราจะนำเรื่องสั้นต่างๆ ตามเว็บไซต์ต่างๆ มาเล่าให้คนฟังได้ฟังกันครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลครับจากเว็บเด็กดี .com นั่นเองนะครับผม กับนิยาย Creepypasta ในชื่อเรื่องว่า A Story to Scare My Son ครับ เรื่องสยองขวัญที่ผมเล่าให้ลูกชายผมได้ฟังครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มฟังกันเลยครับ ลูกรัก เพราะว่าเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตกันดีกว่า ผมนั่งลงบนเบาะข้างๆ ลูกชายผมเขากำลังเปิดโน้ตบุ๊กเล่น Minecraft แบบ multiplayer อยู่ ตาของเขาจดจ้องอย่างตั้งใจ กล่องคอมเมนต์อยู่ทางด้านข้างของหน้าจอ ลูกช่วยหยุดเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งได้ไหม เขาออกจากเกม ปิดโน้ตบุ๊กแล้วมองมาที่ผม พ่อจะเล่าเรื่องสยองสยองน่าเบื่อของพ่ออีกแล้วใช่ไหม พ่อก็คิดว่าลูกจะชอบฟังเสียอีก ตั้งแต่ลูกผมเนี่ยยังเล็ก ผมมักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานภูตผีปีศาจ แม่มด หมาป่า อะไรทำนองนี้ ผมเหมือนกับพ่อแม่ในสมัยก่อน ที่จะเล่าเรื่องน่ากลัวไป พร้อมกับมีคติสอนใจท้ายเรื่อง พ่อม่ายอย่างผมต้องปฏิบัติเหมือนกับเป็นทั้งพ่อและแม่ในคราวเดียวกัน เขาทำหน้ามุ่ยเล็กน้อย เรื่องผีของพ่อมันก็น่ากลัวอยู่นะครับ ตอนที่ผมยังอายุ6 ขวบ แต่ว่าตอนเนี้ยผมโตขึ้นแล้ว เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องหลอกเด็ก ถ้าพ่ออยากจะเล่าเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ต พ่อช่วยเล่าเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวแบบสุดๆไปเลยได้ไหมครับ เขากอดอก โหพ่อ ผม10 ขวบแล้ว ผมฟังได้อยู่แล้วครับ ได้เลย ถ้าลูกอยากจะฟัง ผมเริ่มเรื่องขึ้น กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่ากร ประโยคเริ่มเรื่องเนี่ยเหมือนกับพวกนิทานธรรมดา ลูกชายของผมดูไม่ประทับใจนัก ดูจากสีหน้าที่เหมือนกับตอนที่เขาฟังเรื่อง ผีหลอกเด็กที่ผมเคยเล่าให้เขาฟัง แต่ผมก็ยังเล่าเรื่องนั้นต่อไป กรได้เข้าไปร่วมเว็บบอร์ดแห่งหนึ่งในอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นเขาได้เริ่มพูดคุยกับเด็กคนอื่นๆในเกมในนั้น เขาได้รู้จักกับเพื่อนในเกมซึ่งอายุ 10 ขวบเหมือนกับเขา ใช้ชื่อในเกมว่า Helper 23 เขาทั้งคู่ชอบเกมและหนังเรื่องเดียวกัน หัวเราะกับมุกตลกที่คุยด้วยกัน และมักจะค้นหาเกมใหม่ๆมาเล่นด้วยกันเสมอ 2 เดือนต่อมาหลังจากที่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันในเกม กรได้ให้ของขวัญในเกมที่ Helper 23 อยากได้ ซึ่งแพงมาก พอถึงวันเกิดของกรนั้น Helper 23 บอกว่าอยากจะส่งของขวัญบ้าง แต่ไม่ใช่ของในเกม เขาอยากจะส่งของขวัญของจริงเลย เขาจึงอยากจะได้ที่อยู่ของบ้านกรเพื่อที่จะส่งของขวัญไปให้ โดยกรไม่ได้เอะใจอะไร โดยเขาสัญญากับกรว่าเขาจะไม่บอกที่อยู่นี้ให้กับคนแปลกหน้าที่ไหน หรือว่าผู้ใหญ่คนไหน รวมถึงพ่อแม่ของเขาเองด้วยซ้ำ ผมหยุดเล่าเรื่องแล้วถามลูกชายว่า ลูกคิดว่าทำแบบเนี้ยมันเป็นความคิดที่ดีไหม ไม่ครับ เขาส่ายหัวทันที ดูเหมือนเขาจะเริ่มอินกับเรื่องที่ผมเล่าเข้าขึ้นทุกทีทุกที แต่กรไม่คิดเหมือนกับลูก แต่เขาก็เริ่มรู้สึกผิดหลังจากที่เขาเนี่ยไปให้ที่อยู่บ้านของเขากับเพื่อนในเกม เขารู้สึกผิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงคืนหนึ่งที่เขาเตรียมตัวจะเข้านอน เขาคิดว่าควรจะบอกความจริงนี้ให้พ่อแม่เขาฟัง โทษหนักอาจจะเบาลง เขานอนลงบนเตียงรอให้พ่อแม่ของเขามาหาเขาที่ห้องนอน ลูกชายของผมรู้ว่าตอนที่น่ากลัวของเรื่องใกล้เข้ามาแล้ว เขาเอนตัวมาข้างหน้าด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงเบาและเย็นเยือกขึ้น ทางบ้านเงียบไปหมด เงียบจนเขาได้ยินเสียงของเครื่องซักผ้าที่อยู่ชั้นล่าง เสียงกิ่งไม้กระทบกันนอกบ้าน น้องชายที่ยังเป็นทารกของเขาร้องอยู่ที่ห้องนอนเด็ก จนเขาได้ยินเสียงที่เขาหาต้นตอเสียงไม่ได้ จนเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของพ่อ ดังก้องมาจากทางขึ้นบันได พ่อครับ เขาตะโกนออกไปนอกห้อง ผมมีบางอย่างอยากจะบอกพ่อครับ พ่อของกรได้ยื่นหัวออกมาจากทางประตูห้อง และลักษณะแปลกๆไป ในความมืด ปากของเขาดูไม่เหมือนขยับเลย และลูกตาของเขาก็ดูเหมือนไม่ได้มองมาหาทางกรด้วยซ้ำ ว่าไงลูก เสียงของพ่อเขาดูแปลกๆไปนะ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ กรถามพ่ออ่ะฮะ เสียงของพ่อเขายังแปลกอยู่เช่นเคย กรถามพ่อต่อว่า แล้วแม่อยู่ไหมครับ อยู่นี่จ้ะลูก หัวของแม่กรได้ยื่นออกมาทางประตูห้องนอนของกรทางด้านล่างของหัวพ่อ เสียงของเธอดูไม่เป็นธรรมชาติเสียเลย ลูกจะบอกพวกเราใช่ไหมว่าลูกให้ที่อยู่บ้านกับคนที่ชื่อ Helper 23 ลูกไม่ควรทำอย่างนี้เลยรู้ไหม แม่บอกแล้วว่าอย่าไปให้ข้อมูลส่วนตัวบนโลกอินเทอร์เน็ตนะ แม่ของกรพูดต่อ เพื่อนของลูกน่ะจริงๆแล้วไม่ใช่เด็ก เขาแค่ปลอมตัวเป็นเด็ก แล้วลูกเนี่ยรู้อะไรไหม เขามาที่บ้านเรา มาพังกระจกเข้ามา แล้วก็ฆ่าแม่กับพ่อ เพื่อจะได้ใช้เวลา2ต่อ2อยู่กับลูกไง ชายร่างท้วมในชุดแจ็คเก็ตเปียกโผล่ออกมาจากห้องประตูห้องนอนของกร ในมือถือหัวโชกเลือดสองหัวอยู่ กรตัวสั่นทั้งเสียใจและหวาดกลัวเป็นที่สุด จนชายคนนั้นวางหัวทั้งสองลงบนพื้น ดึงมีดออกมาแล้วเดินเข้าไปในห้องนอนของกร จากนั้นก็ ลูกชายของผมร้องลั่น เขาเอามือปิดหูตัวเอง ในว่าไม่อยากจะฟังเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว แต่นี่มันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น 2-3 ชั่วโมงถัดมา ก่อนใกล้จะตายแล้ว เสียงกรีดร้องด้วยความทรมานกลายเป็นเสียงครวญคราง ฆาตกรจำได้ว่าได้ยินเสียงร้องของทารกในอีกห้องหนึ่ง เขาจึงดึงมีดออกมาจากตัวก่อน นี่แหละเป็นตอนสำคัญ เขาไม่เคยฆ่าเด็กทารกมาก่อน และตื่นเต้นมากที่จะได้ลองทำมันครั้งแรก เฮลเปอร์23ปล่อยให้กรเสียเลือดตายเอง และตามเสียงร้องของเด็กทั่วบ้าน ในห้องนอนเด็ก เขาเดินไปที่เปล หยิบเด็กคนนั้นขึ้นมา แล้วโอบไว้ในแขนของเขา ทันใดนั้นเสียงร้องของทารกก็เงียบลง และก็แหงนมอง และพร้อมกับส่งรอยยิ้ม เฮลเปอร์23ไม่เคยอุ้มเด็กมาก่อน แต่เขาทำได้อย่างกับมืออาชีพ เขาเช็ดมือที่เปื้อนเลือดไปบนผ้าห่ม เพื่อที่เขาจะได้เกาคางของเด็กน้อย ว่าไงเจ้าตัวเล็ก จากฆาตกรใจโฉดได้กลับกลายเป็นคนที่อ่อนโยนและนุ่มนวลไปในที่สุด เขาเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นนำเด็กทารกกลับมาบ้านด้วย ตั้งชื่อให้ว่าสมปอง และรับเลี้ยงมาเป็นลูกบุญธรรมของเขา หลังผมเล่าเรื่องจบ ลูกชายของผมก็ตัวสั่นพร้อมพูดขึ้นมาว่า แต่ผมชื่อว่าสมปองนะครับพ่อ ผมตอบกลับไปว่าใช่แล้วลูกรัก สมปองรีบวิ่งหนีขึ้น พร้อมไปยังห้องนอนทันที และก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุด แต่ลึกๆแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะชอบเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมานะ จบแล้วครับกับเรื่องนี้นะครับผมนิยายเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ คุณคิดว่าเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ลูกของเขาฟังเนี่ยเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นเพียงเรื่องแต่งเท่านั้นคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็หากชอบคลิปนี้ครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็คนที่เล่น TikTok ฝากติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube ครับ แล้วก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ